ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะฮะทุกท่านกันด้วย วันนี้เราจะมาสอนทำแอนิเมชันนะฮะ อย่างแรกฮะเข้าตรงที่กดเหมือนที่ถ่ายรูปฮะ กดเข้าไปฮะ จากนั้นนะฮะ ก็เรียกตัวละครเลยครับผม เรียกตัวละครเลยนะ ตัวละครเลยนะครับผม จากนั้นก็วางตัวละครนะฮะ ก็ให้กดตรง นี้ ตรงนี้นะ แล้วกดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูปก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ถ่ายรูปมาทีเรียบร้อยแล้วนะนิดหน่อยนะครับผม วิธีก็คือกดตรงนี้นะ แล้วก็กดถ่ายรูปเลย เนี่ย จากนั้นก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูการตัดต่อกันนะ ไปเลย